โดยของเราจะไม่ได้เน้นทำเฟอร์นิเจอร์ ของเราจะเน้นไปที่การพัฒนาตัว สารสำคัญในไผ่ แล้วก็ทำ
อ๋อเหรอ
จุลินทรีย์จากไผ่เป็นหลัก
นั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เป็นไอเดียที่ดีนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะทำเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสวนไผ่คุณน้อยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างไปเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ มีเมนูนะครับมาดูอะไรบ้างคาโบนาร่าเป็นยังไงคาโบนาร่าแล้วก็เขียวหวานมีโรตีพิซซ่า เป็นเฟรนช์ฟรายไอศครีมสเต็ก pork chop อร่อยทุกเมนู นะครับเฮ้ยอันนี้เขาท่าเลยนี่ เป็นรังไก่ประดับปี ไม่ได้ถ่ายกัน วันนี้ลุงกลมมาหาสวนไผ่คุณน้อยเนาะก็ได้มาเจอเจ้าของแล้วกันเป็นเจ้าของเนาะก็นี่เจ้าของเลยครับอันนี้น้องเกรซใช่ไหมครับ
ค่ะก็เกรซนะคะจะเป็นผู้ดูแลสวนไผ่คุณน้อยที่นี่ค่ะ หลักๆเราก็ทำไผ่มาแต่เน้นไปที่ไผ่ซางหม่นทำมาประมาณ10 ปี
10 ปีแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตถามนะ
ค่ะ
พื้นที่เยอะไหมครับเนี่ย
ตรงนี้ประมาณ70 ไร่ค่ะ
70 ไร่
แต่ก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะเราเริ่มมาจากปลูกไผ่ประมาณ25
อ๋อ
ไร่ แต่ว่าเน้นซางหม่นแล้วก็มาทำสายพันธุ์ก่อน แล้วหลังจากทำสายพันธุ์เสร็จพัฒนาตรงนั้นมา
อ๋อ
แล้วก็มาเริ่มมาทำแปลงนี้ แล้วก็ทยอยทำมาเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ
โดยที่เราคอนเซปต์เราในการทำไผ่ก็คือเป็น zero waste คือเราจะใช้ทั้งหมด ตั้งแต่ใบต้นหน่อใช้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ให้เกิด
ไม่มีขยะอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคแจ๋วเลย
ใช้ทุกส่วนเลย ค่ะ โดยของเราจะไม่ได้เน้นทำเฟอร์นิเจอร์ ของเราจะเน้นไปที่การพัฒนาตัว สารสำคัญในไผ่ แล้วก็ทำ
อ๋อเหรอ
จุลินทรีย์จากไผ่เป็นหลัก
นั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เป็นไอเดียที่ดีนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะทำเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่ใบไผ่เรามาทำใบชา
ชาไผ่
ค่ะทำชาใบไผ่
ขอดูเลยไหม
ได้ค่ะ
คือปุ๊บอยากรู้เลยชาใบไผ่เป็นแบบไหนอ๋อนี่อ่ะนี่เป็น product ขึ้นมา
สินค้าตัวชา
โอ้ สวยงามนี่ packaging เขาสุดยอด
ค่ะ
นี่นะ
ก็ จะมีตั้งแต่ตัว
แพ็กเกจ ชาใบไผ่ของเขานะครับเป็นแบบนี้ เอาใช้ใบอะไรทำครับ
ใบไผ่เลยค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าพันธุ์มันเช่นใบ
ใช้ซางหม่นอย่างเดียวค่ะ
อ๋อสังหมดหน้าตาแบบนี้คุณ
ค่ะ
โอ้ให้น้องเขาตักให้ดูสิเนี่ย
ก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อชาใบไผ่สังมน
ใช่ค่ะใช้ซางหม่นค่ะเพราะซางหม่นจะ
เท่านั้น
ขอดม มี
ขอ หอมว่ะ
เราผสมอย่างอื่นไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ผสมชา
ไม่ผสมชาค่ะจริงแล้วคือเราใช้กรรมวิธีเดียวกับการทำชาเขียวแต่เปลี่ยนจากตัวชาใบชามาเป็นตัวใบไผ่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบใบ ที่เราแล้วก็จะมีในส่วนของที่มันเป็นตัวถุงเป็นซองสำหรับให้ง่าย
โอ้ เราคุยแล้วรบกวนเขา
ก็ จะมีทั้งในส่วนของตัวถ่านตัวนี้
นี
แล้วก็ตัวเป็นผงถ่าน
่ เอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับนี่
ตัวนี้ใช้ล้างผักค่ะ กับตัวนี้สามารถเอามาทำเป็นน้ำด่างได้แช่คือต้มทำความสะอาดประมาณต้มทำความสะอาดเพื่อล้างฝุ่นละอองก่อนแล้วก็ตัวนี้แช่น้ำประมาณ8 ชั่วโมงมันจะได้เป็นน้ำด่างอ่อนๆน้ำด่างอ่อนๆก็ช่วยไปปรับสมดุลในร่างกายอะค่ะเพราะบางที
เอาไปใช้ประโยชน์อะไร กินหรือว่าอาบ
กินค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เราจะเผาประมาณ1,000
อ๋อ
องศา มันจะเป็นถ่านที่มันมีรูพรุนสูงมากอยู่แล้ว
อ๋อแล้วใช้ถ่านอะไรครับ
ค่ะแล้วก็ ถ่าน
ไม้ไผ่สังมน
ไผ่สังหมุนเนี่ยแหละค่ะจะมีเศษเหลือพวกนี้เอามาเผาได้ถ้าไม่เอามาแล้วจะมีการคัดถ้ามันไม่แห้งสวยเป็นเศษเล็กๆเราสามารถใช้ถ่านพวกนี้ผสมกับปุ๋ย แล้วก็ใส่ลงไปในดินมันจะช่วยลดปริมาณการใส่ปุ๋ยมันจะเป็นเหมือน slow release ในการ
อ๋อ อ๋อ
ใส่ปุ๋ยให้ได้กับต้นไม้
อันนี้ขออนุญาตวาง
ปุ๋ยจะอยู่ในดินนานขึ้น
ครับ
ค่ะ หรือคุณสมบัติหลักๆเลยก็คือดูดซับกลิ่นได้ดี ดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีเราสามารถเอาตัวนี้มาผสมในส่วนของพวกสบู่ ยาสระผมได้
ขอดูผลิตภัณฑ์อื่นๆมาเมื่อกี้เราได้กี่อย่างชาใบไผ่
ค่ะ ใช่
ถ่านไม้ไผ่ มีอะไรอีก
ตัวล้างผัก
อันนี้นี่ผงถ่านนะ
ผงถ่านล้างผัก
แล้วมีอะไรอีก สารพัดเลยเนี่ยโอ้โหนี่นะ
แล้วก็มีเป็นตัว
มีอะไรอีก สบู่
สบู่แชมพูถ่านไม้ไผ่ ก็ใช้ผงตัวนี้ค่ะมันจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกได้ดี
แจ๋วเลย นี่แปลกนะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเอาลำมาค่ะมาบดผงละเอียดให้มันเกิดเป็นตัวจุลินทรีย์ มันจะมีเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลัสบาซิลัสแล้วก็ยีสต์ หลักๆเลยก็คือจะย่อยสลายเซลล์พืชแล้วก็ ฆ่าเชื้อรวมถึงสร้างฮอร์โมนพืชใส่ผสมกับต้นไม้ค่ะมันจะเพิ่มความหวานแล้วก็ pigment สีของดอกต้นไม้ให้มันสด
อันนี้ยังนี่เห็นไปเห็นมา
อันนี้จะเป็นเอนไซม์ไผ่ก็คือจากเศษที่เหลือทั้งหมดในไร่อะค่ะเราสามารถเอามาผสมเป็นตัวเอนไซม์ไผ่ได้
เขาดูหน่อย
โดยการ
คนละตัวกับตัวนี้ไหม
คนละตัวกันอันนี้จะเป็นเศษที่เหลือทั้งหมดเลยใบย่อยนู่นนี่นั่นที่ตัดแต่งแต่ว่าใช้ไผ่เป็นหลักแล้วก็เอามาผสมกับพวกขี้วัว
โอ้โห อันนี้
จากอันนี้น้ำหมักไผ่มันเกิดมาจากตัวผงตัวนี้
ถ่ายหน่อย
เพื่อให้ใช้งานง่ายก็คือเอาผงตัวนี้มาหมักกับกลุ่มกากน้ำตาล แล้วก็จะได้ปรับเป็นตัว น้ำหมักจุลินทรีย์ไผ่
อ๋อ โอเคเลย มีอย่างอื่นอีกไหมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรา เอาเป็นเน้นเป็นไผ่มีอะไรอีก
ก็จะมีประมาณเนี้ยค่ะใช่เพราะเราจะเน้นทำจุลินทรีย์
ประมาณนี้นะ นี่ ผลิตภัณฑ์กี่ตัวครับที่มีอยู่ปัจจุบันที่นำออกมาจำหน่ายแล้ว
ถ้าหลักๆก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของตัวชาใบไผ่
ชาใบไผ่
ค่ะแล้วก็ตัว ถ่านไม้ไผ่
ถ่านไม้ไผ่สบู่
แล้วก็สบู่ค่ะแล้วก็ตัวล้างผัก
สบู่แชมพู ล้างผัก
จากถ่านไม้ไผ่แล้วก็จะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์
อ๋อ
ค่ะน้ำหมักจากหัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็ตัวเอนไซม์ไผ่ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวถ่าน
ที่นี่ขออนุญาตถ่ายปื๊ดขออนุญาตถ่ายปื๊ดมีคนมาเยี่ยมชมเยอะเลยครับวันนี้ถ่ายขออนุญาตถ่ายหน่อยขออนุญาตออกกล้องหน่อยนะครับ
ถ่าน ค่ะ
<laughs> นี่คนมาเป็นลูกค้านะ แล้วทีนี้ขออนุญาตแวบๆหน่อยขออนุญาตแวบๆหน่อยตอนนี้เขามีทำอะไรกันเนี่ยขออนุญาตหน่อยครับนี่
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นถ่านไม้ไผ่ที่เกิดมาจากตัวแขนง
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
เอาสามารถเอามาใช้ในส่วนของการชงเครื่องดื่มได้ทำให้รสมันละมุนขึ้น
ขนม อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อกี้ต้องลองมารสชาติ decorate ออกมาดีมันนอกจากตกแต่งด้วยแล้วมันก็
มันเป็นยังไงนะอธิบายละเอียดนิดหนึ่ง
ถ้า ในส่วนของไผ่เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ
ให้รสชาติ
ช่วยดูดซับสารพิษแล้วก็จะมีในเรื่องของการกรอง
เหรอ
มันจะทำให้ตกตะกอน มันจะทำให้พวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยมันมีมวลทำให้ตกตะกอนแล้วรสชาติมันจะนุ่มกว่าเดิม
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าที่อย่างที่เคยเจอมาที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่ต่างประเทศเขาจะใช้ในเรื่องของการนำมาชงพวกค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ทีเนี้ยในไทยยังไม่ค่อยแพร่หลายถ้าจะขายก็คือในการส่งออกเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นการเปิดตลาดใหม่เลย
อ๋อไอ้นี้สมมติเราเอาไอ้นี้หนึ่งอันมาเป็นถ่านอย่างเงี้ย
อ่า
ใช้ซ้ำหรือทิ้ง
ใช้ซ้ำได้หรือว่าจะใช้ decorate ทิ้งในให้ลูกค้าไปเลยเพราะว่าต้นทุนจะถูกกว่าเพราะว่าถ้าเราใช้แบบไผ่ตรงนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรอยู่แล้ว
อืม
นอกจากเอาปกติคุณเฟซก็เอามาเผา
กับทำมาเป็นปุ๋ย
ใช่เพราะว่าถ้าทำเป็นถ่านอย่างเงี้ยมันก็ราคาจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเอามาเพิ่มมูลค่าโดยการ
อืม อืม
decorate จานอาหารเดี๋ยวเนี้ยเพราะว่าพวกร้านอาหารมิชลินต่างๆเนี่ยไม่ยากครับก็คือจะไผ่มันจะใช้ขนาดประมาณ16เซนโดยประมาณก็จะขนาดประมาณเนี้ยให้พอดีกับตัวภาชนะก็คือจะใช้ตกแต่งไปเลยสามารถลงไปในอยู่ในอาหารได้เลยโดยไม่ก่อเกิดผลกระทบต่างๆเพราะอย่างเช่นไผ่พูดถึงกินได้ไหมมันกินได้
โอ้ อ่า อ่า อ่า
เคี้ยวได้เลย
เป็นยา
ใช่มันเป็นยาเหมือนตัวแคปซูลที่เรากินกันทั่วไป
เวลาท้องเสีย
เพราะอันนี้เราเผาที่1,000 องศา
อ้าวเหรอครับ
แล้วก็ต้มฆ่าเชื้อซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ๋ออันนี้ก้อนนี้กับไอ้นี่คนละอันกัน
คนละอย่างค่ะ
อันนี้คนละอย่างครับอันนี้จะเป็นถ่านที่ทำอัดก้อนขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ค่อยสำเร็จอะไรก็คือทำเป็นตัวอย่างก่อนค่อยๆพัฒนาไปเพราะว่าถ้านี้จะเป็นถ่านไร้ควัน
อ่า โอเคโอเค นะ
เพราะเวลาเผา1,000
แบบ
องศามันจะไม่มีควัน
ไม่ใช่มันจะไม่มีควันไม่มีอะไรเลยสามารถเอาไปทำเป็นอโรมาหรือว่าทำอยู่ในร้านอาหารที่จะเป็นร้านอาหารปิดแต่ต้องการในการชงในการ
อืม
decorate ในการย่างอะไรเงี้ยืมันไม่เกิดควันในร้าน
อ ม
แล้วที่เห็นตัดไผ่หลอดไอ้ไผ่นั่นอยู่ข้างหลังเอามาทำอะไรคะ
อันนั้นทำหลอดค่ะ
ทำดอกมีตัวอย่างไหมตอนนี้ยังไม่ได้ออกมา
อย่าง
โอเคขั้นตอนทดลองอยู่
ใช่
โอเค
เพราะว่าถ้าไผ่เราเข้าเนี่ยมันจะ
อืม
มันจะหอมประมาณนี้
ฟู ใช่
อันนี้คือสมมติเราเอามาทำเป็น ในกาแฟได้ด้วยแล้วดูดได้ด้วยไหม
ดูได้ดูได้ครับ
ดูได้
เอา
เพราะว่าจริงๆมันเป็นตัวไผ่หลอดกาแฟอยู่แล้วแต่เพียงแค่เราเอามาเผาเพิ่ม
ได้เลย เออ
ใช่
อื
เพราะว่ามันก็ไม่
อ่
ม
ได้ส่งผลร้ายต่อ
า
ใช
ร่างกายเลยมันจะเป็นผลดีซะมากกว่า
่
ไม่เกี่ยวกับไตอะไรใช่ไหม
นะ
ไม่
อาจารย์
ค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่อง
เพราะว่ามัน
เพราะว่าจริงๆพวกเนี้ยมันเผา1,000
ดีเนาะ
องศาปุ๊บมันจะเป็นกึ่ง
ร่างกายมนุษย์มันจะดูดซึมแต่ว่ามันจะไม่ย่อยของที่มันเหมือนปฏิกูล
ค่ะ
อันนี้มันจะคงรูปของมันเหมือน
อืม
คงค่ะ
เดิมเลยใช่ไหมคะ
คงเลยครับ
เออ
อ่
ครับ
ดีจัง
า
เอาไปใส่
อยากได้ไซส์ไหนทรงไหนเอาตัวนั้นเผา
ใช่
จะ
อืม
ลูกค้าเลย
ได้ทรงนั้นออกมา
จะทำให้แบบลูกค้า recommend ได้ว่าจะสั่ง
อืม
แบบไหนได้
อ
ถ้าแบืบเผาก็อาจจะขายอีกราคาหนึ่งแบบสดก็ราคา
ม
ในราคาหนึ่ง
หนึ่งใช่แล้วแต่ความลูกค้าต้องการ
คือดั้งเดิมเลยเนี่ย
จะเป็นประวัติของคุณปู่กับคุณย่าค่ะ
ประวัติ
เลอแสดงว่าเดิมนี่แบบมีพื้นที่อลังการมากเป็นทำอะไรเนี่ยเป็นกำนันมาเก่าเห
สตอรี่
ใช่ค่ะ
รอ นี่คุณปู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เมื่อก่อนแถวนี้มันจะไม่มีสะพานแล้วก็ต้องทำแพขนานยนต์ก็เริ่มจากธุรกิจพวกนั้น
กำนัน เลอ ของ อ๋อคือเดิมนี่เป็นธุรกิจแต่แบบนี้มาก่อนเป็นเจ้าของเหมืองด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มาทำตอนหลังเพราะว่า ทางเมืองกาญเนี่ยมีการทำเขื่อนค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางต้องใช้พวกหินหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า อ๋อโอเค
แต่พอดีแถวเนี้ยมันจะเป็นแหล่งแร่โดโลไมต์สำหรับทำกระจกแผ่นๆพวกนี้ค่ะ
อ่า แล้ว
ใช่
ได้เอาตรงๆเลยแสดงว่าเนี่ย ตั้งมาตั้งแต่สมัยปู่สมัยย่าก็น่าจะเกิน50
อ่า
ปีเกินไหม
ไม่ค่ะเมื่อก่อนเราก็ทำนาทำอ้อย
อ่า
แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนรุ่นคุณพ่อที่มาปลูกไผ่เพิ่ง10 ปีเนี้ยค่ะ
อ๋อ 10 ปีโดยประมาณ
เพราะจริงๆอ่ะด้วยความที่เราทำเหมืองเราก็เลยทำเป็น
ฮะเคยทำเมืองมาก่อน
ทำเหมือง
เหมือง
เหมืองเหมือง
เออ
อ๋อทำเหมืองโอเคเข้าใจแล้ว
ค่ะก็เลยตรงนี้จริงๆก็คือเป็น CSR ของเหมือง
CSR คืออะไร
CSR ก็คือกิจกรรมช่วยดูแลสังคมรอบๆเหมือง
ต่อเนื่อง อ๋อ
เราก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยค่ะให้กับชุมชนหรือคนทั่วประเทศที่เข้ามาเรียนรู้
เหมืองยังทำอยู่ไหม
อยู่ทำค่ะ
หยุดไปแล้ว
ทำอยู่ค่ะ
อ๋อทำอยู่เป็นเหมืองอะไรเหมืองแร่เนี่ย
ใช่ ก็เหมืองโดโลไมต์ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ ก็ เทือกเขาตรงนี้ทั้งหมดอะค่ะเขาเรียกว่าเหมืองโดโลไมต์แต่ว่าจะมีหลายเจ้าเราก็เป็นเจ้าหนึ่งในนั้น
อ๋อโดโลไม้นี่คือเป็นดินเหรอ
ไม่ค่ะเป็นหิน
เป็นหินเหรอ
ใช่ค่ะโดโลไมต์จะหลักๆเลยนะคะทำสองอย่างก็คือทำตัวกระจกแผ่นถ้ามีเปอร์เซ็นต์แคลเซียมแมกนีเซียมตัวสูงๆแต่ว่าถ้าไม่นั่นก็เอามาทำปุ๋ยที่เราเห็นปุ๋ยเคมีกันทั่วไปเนี่ยแหละค่ะก็ใช้ปรับสภาพดิน
อ่า อ่าปุ๋ยโดโลไม้อ๋อ
หรือบางที่ดินเป็นกรดมากเราก็จะใส่ตัวโดโลไมต์เนี่ยแหละแต่ว่าเป็นเกรดต่ำลงมาหน่อยเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่าง
อ่า แสดงว่าทำเหมืองมานานแล้ว
ใช่
10 ปีเกิน
50 ปี
มา50 ปีทำเหมืองไดโลไมต์
โดโลไมต์ค่ะ
ดูโลไมต์ไม่ใช่ไดโลไมต์ดูโลไมต์ลุงก็จะพูดให้มันถูกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
โดโลไมต์ทีนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะ
ก็พวกนี้จะเป็นของชุมชนที่เราช่วย ให้เอาของชุมชนมาขาย ก็จะเป็นพวกผลไม้อบแห้งรวมถึงตัวไวน์เพราะว่าเมืองกาญผลไม้เยอะก็จะมีการเพิ่มมูลค่าของผลไม้ออกมาทำไวน์
อืม
เพราะหลักๆจริงๆตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ซะส่วนมากค่ะก็จะมีพวกทั้งอบตเกษตรกร
อ่า อ่า
กลุ่มแต่ละกลุ่มก็เข้ามาทุกอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ อ๋อเลยครับ
ค่ะก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่จากงานวิจัยจากทางมหาลัยเกษตรราชมงคลอะไรพวกนี้ค่ะก็ถ่ายทอดกัน
อืม อ่า ทีนี้เมื่อกี้มีชงชาแล้วเรากำลังจะชิม
จริงๆชาใบไผ่หลักๆเลยจะมีคุณสมบัติก็คือช่วยปรับสมดุลในร่างกายเพราะว่ามีสารฟลาโวนอยด์แล้วก็มีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำมันจะช่วยกำจัดสารพิษ
แล้วอะไร
ถ้าทานก่อนนอนเนี่ยค่ะหนึ่งแก้วก็จะช่วยทำให้หลับลึก ก็พอเวลาเราหลับลึกแล้วร่างกายเราก็จะฟื้นฟูได้ดี
เป็นไง
หอมคล้ายๆใบเตย
หลักๆจะประมาณนั้น
หอมคล้ายๆใบเตยคุณ ลองชงลองได้กินไหมครับ ท่านผู้ชมได้กินไหมอันนี้เป็นเขาเรียกเป็นมุกนะ <laughs> หอมคล้ายๆใบเตยจริงๆเนี่ย
คือเราทำการทำเหมือนคล้ายๆกรรมวิธีชาเขียวอะค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์อื่นจะไม่บางทีบางพันธุ์จะไม่หอมแต่ก็หลักๆเลยถ้าทำชาก็จะมีซางหม่นกับปักกิ่งที่เอามาทำชาได้เพราะว่ามีสารสำคัญค่อนข้างเยอะ
นะครับ อ่า อ๋อ อืม หอม หอม ไม่ได้ใส่ใบเตยเลยเนี่ยหอมดี เขาชิมกันแบบไหนหรือแบบนี้แหละคือ
ชิมอย่างนี้แล้วค่ะ
นึกว่าต้องมีการเหมือนไวน์อะไรอย่างงี้ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องค่ะ
<laughs> ลุงก็ไม่เคยกินหรอกนะไวน์นะ
เดี๋ยวลองชิมไวน์ผลไม้ที่ของเมืองกาญค่ะรสชาติดี
เป็นแบบไหนไวน์ผลไม้เหมือนกัน อะไรแค่ชิมนะเขาต้องมีการคือต้อง
เนื้อลงไป
หอม
สูตร
หอมนะเนี่ย
อบไปแล้วกลิ่นมันจะติด มันจะหอม
ไม่หรอกจริงๆคือเขาอาจจะรู้แต่เขาไม่รู้ว่า
โอ้ ก็ขอขอบคุณนะครับสวนไผ่คุณน้อยที่ให้ข้อมูลเรานะครับวันนี้มาแล้วตื่นเต้นมากเพราะว่าเห็นพูดง่ายเห็นบรรยากาศอย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับแล้วก็เป็นไอเดียซึ่งเราคิดว่าเราจะทำได้ไหมเนี่ยแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ให้เรารู้ว่าถ้าจะเป็นมืออาชีพเราควรก้าวมาถึงขั้นนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสวนไผ่คุณน้อยด้วยให้น้องแนะนำสถานที่แล้วก็ฝากสถานที่ซะหน่อย
ค่ะก็ถ้ามาเที่ยวเมืองกาญนะคะก็มาเที่ยวเยี่ยมชมสวนไผ่คุณน้อยได้ก็จะมาดูในส่วนของแปลงการปลูกในรูปแบบต่างๆเหมือนเป็นโชว์รูมไผ่รวมถึงการแปรรูปเพิ่มมูลค่าไผ่ในรูปแบบอื่นๆที่นอกจากก่อสร้างเปิดทุกวันค่ะ8:30ถึง5:30
ครับ เปิดทุกวันไหม ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่ได้หยุดค่ะก็เข้ามาได้ที่
เจอน้องเคสเลยล่ะ
เขาน้อยตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงใกล้ๆวัดถ้ำเสือค่ะที่ท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวได้มาชิมชาได้นะคะ
ไม่มีค่าบริการเข้าสวนนะ
ไม่มีค่ะ
ซื้อของที่ระลึกไปคนละ 4-5 แสนไป
อันนั้นนัดเข้ามาค่ะมาเป็นกรุ๊ปแล้วก็เดี๋ยวก็มาคุยกันว่าจะมาวันไหนจะได้
ต้องนั ดทีมมา
นัดตารางลงตารางกันในการอบรมก็จะเปิดอบรมเรื่อยๆค่ะ ถ้าสนใจก็โทรมาที่ 0992826924ค่ะ
น้องเกรซเองเลย
ค่ะโทรมาเบอร์เกสเลย
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ